จุรินทร์เปิดงานแสดงสินค้าโลจิสติกส์อัจฉริยะที่ไบเทคบางนาดึงผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทย งานแสดงสินค้าโลจิสติกส์ สองพันยี่สิบสาม หรือ TILOG-LOGISTIX สองพันยี่สิบสาม เกิดจากการที่ได้ความร่วมมือของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและ อาร์ เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ ร่วมกันจัดงานออนไซต์เป็นปีที่ หก โดยโลจิสติกส์นั้นเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตที่มีส่วนสำคัญกับการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วต่อไป พร้อมกับการผลักดันให้ไทยได้ยกระดับเป็นศูนย์กลางธุรกิจโลจิสติกส์ในภูมิภาค โดยงานนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้แสดงสินค้ากว่า สี่ร้อยสิบห้า แบรนด์จาก ยี่สิบห้า ประเทศ ร่วมแสดงบริการและเทคโนโลยีในรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่บริการด้านโลจิสติกส์ เทคโนโลยีการคัดแยกและลำเลียงสินค้า การบรรจุสินค้า ระบบการจัดการคลังสินค้าอัจฉริยะและรักโลกไปจนถึงระบบ ไอ ที และ e-Logistics เปิดให้ชมจนถึงวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ หอ เก้าสิบแปด ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ก็แน่นอนนะคะงาน TILOG Logistics นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางกรมการค้าระหว่างประเทศนะคะกับบริษัท อาร์ เอ็กซ์ Tradex นะคะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จัดมาแล้วหลาย edition นะคะฉะนั้นเป็น physical ที่เราจัดเป็น TILOG Logistics เนี่ยปีนี้เนี่ยถือว่าเป็น edition ที่ เจ็ด แล้วนะคะแน่นอนก็เพื่อส่งเสริมความร่วมมือนะคะระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการโลจิสติกส์นะคะได้มีการ network กัน แล้วก็ได้มีการมาดู innovation ใหม่ๆ ทั้งในได้เรียกได้ว่า end to end logistics ในทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้ประกอบการในวงการโลจิสติกส์นะคะหรือผู้ที่ใช้งานโลจิสติกส์ทั้งหมดด้วยเลยค่ะ
ก็ อย่างที่ทราบนะครับ ว่าปัจจุบันนโยบาย ที่เปลี่ยนแปลงนะที่สำคัญในในโลกนี้นะครับในเฉพาะในยุคของ เอ่อเขาเรียกว่ายุคเปลี่ยนผ่านนะ ดังนั้นการจัดงานในปีนี้นะในฐานะของผู้ให้บริการโลจิสติกส์เนี่ย เราก็มองว่าทีมที่สำคัญก็คือเรื่องของ Smart and Green Logistics for Sustainable นะครับเพราะนั้น พวกเรา กลุ่มโลจิสติก ก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงอันนี้ นะสองเรื่องสำคัญนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ smart logistics ว่าเราต้องมีการนำเรื่องของระบบเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลนำมา ให้บริการกับผู้ใช้บริการก็คือผู้ส่งออกนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ให้การให้บริการเรามีประสิทธิภาพ รวดเร็วถูกต้องแม่นยำ โดยพยายามใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกคลังสินค้าก็จะใช้ระบบ e-fulfillment center มาบริหารการจัดการให้ถูกต้องรวดเร็ว เช่นเรา ดูแลบริหารการจัดการของเป็นหมื่นชิ้นเป็นแสนชิ้น ถ้าใช้คนคงไม่ทันนะก็ต้องใช้ระบบของ e-fulfillment center เข้ามาบริหารการจัดการให้นะครับ เรื่องของ Green Logistics ก็เป็นเรื่องสำคัญ โลกร้อนทำอย่างไร เพราะไอ้คาร์บอนที่ ต้องยอมรับว่าพวกเรากลุ่มโลจิสติกก็เป็นผู้ที่ มีส่วนสำคัญ อย่างเช่นรถบรรทุกการบริหารการจัดการทุกวันนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดปริมาณคาร์บอนมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยน เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ เช่นใช้รถบรรทุกไฟฟ้า ทดแทนเพื่อให้ไอ้พลังงานคาร์บอนที่ออกมาน้อยลงนะครับนั้นสิ่งเหล่านี้ กลุ่มโลจิสติกก็ต้องเตรียมตัว แล้วก็มองและในงานก็จะมีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยที่เข้าไปเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่ารถบรรทุกก็มีรถบรรทุกไฟฟ้าแล้วพวกโฟล์คลิฟต์ก็เป็นไฟฟ้านะครับ เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของบริหารการจัดการคลังสินค้าอัจฉริยะพวกนี้ เพราะนั้น สามารถมาดูในงานนะครับ ไทล็อกสองพันยี่สิบสามในปีนี้ได้ แล้วก็นำ ความรู้ knowledge เหล่านี้เนี่ย ไป เปลี่ยนแปลงองค์กร นะครับ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เราพยายามจะหาพันธมิตรทางธุรกิจโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ให้บริการโลจิสติกส์นะครับเพราะว่าตอนนี้การค้าระหว่างประเทศเราต้องบอกว่าเราต้องการพันธมิตรในระยะยาวทั้งเรื่องการปรับตัวด้านของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการหาช่องทางในการขนส่งการกระจายสินค้าไปในต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งที่เราพยายามจะแสวงหาสำหรับในกลุ่มผู้ส่งออกผู้นำเข้าเนี่ยก็คือการให้บริการแบบครบวงจร Total Logistics Solution นะครับพร้อมๆกันกับที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้โจทย์ก็คือความท้าทายจากมาตรการทางการค้าของคู่แข่งนะครับแล้วก็คู่ค้าในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีการร้องขอในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนในเรื่องของภาคการค้าแล้วก็ภาคการผลิตนะครับให้ลดน้อยลงเพื่อที่จะตอบสนอง ธีมนะครับของทั่วโลกที่เราต้องการลดคาร์บอนให้มันเป็น เป็นเป็น neutral นะครับเป็น zero emission ในท้ายที่สุดดังนั้นตอนที่เราจะพัฒนาในระหว่างนี้เนี่ยนะครับในส่วนของโรงงานเองเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมา shop around นะครับว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ที่เราสามารถเอาไปใช้ในโรงงานเราเองได้อย่างไรในงาน TILOG ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ให้บริการโลจิสติกส์เองเนี่ยเราก็จะมา networking นะครับกับในกลุ่มของ Logistics Provider ที่ให้บริการกับผู้ส่งออกนะครับแล้วก็คงมีความร่วมมือนะครับว่าต้องมีการลงทุนเพิ่มทั้งส่วนของยานพาหนะเรื่องของอุปกรณ์นะครับแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ในการที่ให้บริการในเรื่องการเปลี่ยนจากเรื่องเอกสารกระดาษไปเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วการเชื่อมต่อกับผู้ค้าในประเทศ ในต่างประเทศได้อย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่กลุ่มของภาคการค้าระหว่างประเทศทางผู้ส่งออกและผู้นำเข้าเนี่ยจะเข้ามาแสวงหาจากในงาน TILOG Logistics สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะครับ
งาน TILOG Logistics สองพันยี่สิบสาม นะคะ จริงๆแล้วเป็นงานสำหรับทุกท่านเลยที่อยู่ในวงการค้าขายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในวงการโลจิสติกส์อย่างเดียวนะทั้งนั้นเนี่ยงานเราเนี่ยมีคอนเทนต์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาแสดงสินค้านะคะ จากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ทั้ง ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกที่มาอยู่ในงานนี้นะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์ในส่วนของงานสัมมนานะคะ ที่เมื่อกี้มีหลายท่านอยากทราบว่าเอ๊ะประเทศไทยอยู่ในอันดับไหนของโลกแล้วนะคะ แล้วก็มีงานสัมมนาของทาง The World Bank นะคะที่ร่วมกับทางงานเนี่ยมาคุยให้ฟังถึงเรื่องของ แอล พี ไอ Analysis นะคะ for Global Logistics Connection นะคะ แล้วก็มีสัมมนาซิมโพเซียมต่างๆอีกมากมายนะคะที่ทางกรมได้จัดเตรียมไว้ให้กับทางผู้จัดทาง S Tradex นะคะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญชมมางาน TILOG Logistics ในปีนี้นะคะ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ ที่ไบเทคบางนาฮอลล์เก้าสิบแปด ค่ะ